สวัสดีครับผมเต้ช่อง PT B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map 99 คืนนะ วันนี้เราก็มาดูขลุ่ยครับ <laughs> ไปเป่าจับสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะก็ มาคือสัตว์เลี้ยงตอนนี้ที่เขาเสิร์ฟมามันช่วยเราโจมตีได้นะ แต่เต้รู้สึกว่าคือเราจะต้องโจมตีก่อนมันถึงจะวิ่งไปโจมตีนะครับ ก็มีสัตว์เลี้ยงมีอะไรอย่างนี้ก็อันแรกเลยก็คือกระต่าย นี่เลย ตามเหมือนตกปลาเลยครับน้องๆเอาให้เต็มนะแล้วก็อันแรกเลยกระต่ายคือแครอทนะครับ ก็คือมันจะมี quest นะครับน้องๆก็คือถ้าเราจับมาเลี้ยงได้อย่างเงี้ยเราก็จะได้ quest เหมือน quest ผ่านของเกมเขาอะ เดี๋ยวเต้เอาให้ดูนะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวเต้จะมาดูก็คือมีจับ เมื่อกี้จับกระต่ายใช่ไหมแล้วก็มาจับหมาป่าธรรมดานะครับแล้วก็จับหมาป่าดำนะหมาดำอ่ะหมาป่าดำสีดำแล้วก็หมีนะแต่ว่าหมีอ่ะมันจะมีสีน้ำตาลกับสีขาวนะครับก็ลดหย่อนกันไปนะเดี๋ยวเราไปดูการจับหมาป่าสี ปกติก่อนหมาป่ากากที่สุดก่อน ไปดูกันดีกว่า ไปกันต่อครับน้องๆก็อันนี้เต้ก็ปลูกนะปลูกแครอทไว้นะครับตอนแรกว่าไปจับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปฟาร์มเอาขลุ่ยเป็นเวล3ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไป เอาเนื้อไป น่าจะ6อันมั้งหรือเปล่าหรือ4อันนะเดี๋ยวเต้ลองไปดูก่อนนะครับเพราะว่าไอ หมาป่ากากๆ <laughs> ไอหมาป่าอันแรกเอาอย่างนี้ดีกว่าหมาป่าอันแรกก็จะใช้เนื้อนะครับคือไม่ต้องย่างนะครับน้องๆก็เป็นเนื้อดิบเนี่ยแหละครับ เนื้อสดไปก็คือน่าจะประมาณ3หัวใจ เมื่อกี้กระต่ายมันกี่หัวใจหัวใจเดียวอะ แต่เดี๋ยวดูอันนี้นะว่ากี่หัวใจน่าจะ2หัวใจประมาณนี้ปะ หาก่อนนะครับน้อง ช่วงนี้ก็เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฝนตกนะครับน้อง มีปัญหาตลอดกับเน็ตนะครับ ไป เอาทีนี้ไม่เจอเลยเว้ย ทุกทีนะโอ้โหจะไปฟาร์มแต่ละทีนะน้องวิ่งกันเป็นฝูงเลยนะทีนี้วิ่งหาไม่เจอนะครับ อะไรวะเนี่ย น่าเจอแล้วเป็น3นะครับน้อง3หัวใจนะเท่ากับก็เนื้อ6ชิ้น นี่ แล้วก็ให้เข้าไปป้อนเข้าไป อันนี้คือหมาป่าอันแรกนะหมาป่าสีเทา ป้อน อีกรอบหนึ่งน้องๆนี่เอ้ยมืดพอดีเลย ป้าบป้าบโอเคเรียบร้อยแล้วครับได้มาแล้วหมาป่า1ตัว คือถ้าเวลาเราเลี้ยงเนี่ย เราก็เอาเนื้อให้เขาทานได้นะ ให้น้องกินได้ เอาเนื้อมา เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะหิวด้วยนะ เขามีหิวด้วยนะ ไม่ใช่ไม่หิวนะ เพราะตอนแรกเต้ก็งงๆอยู่ครับ คือเต้ไปหาเนื้อมาไง ที่จะไปจับสัตว์อีกตัวหนึ่งนะ แต่เอามาเอาไอ้ตัวนี้มันกินไปเฉยเลย <laughs> อ๋อโอเคก็เลยว่าป้อนอาหารได้แน่นอนครับ อันนี้ไปเดี๋ยวเราไปจับหมาสีดำกันดีกว่านะ เตรียมอุปกรณ์ครับ โอ้โห ตอนนี้เกลื่อนไปหมดเลยนะ พอตอนนี้แบบเขาเป็นสุ่มอะน้องแล้วมันเป็นหิมะอะ พอมันเป็นหิมะเสร็จนะ เต้รู้สึกว่ามันไร้ค่ามากเลยไอ้ตัวลัทธิเนี่ย เพราะถ้าเป็นภูเขาไฟเรายังเอาไปบูชายันเรายังได้สร้อยสีแดงเพื่อมาข้ามวันได้ครับ แต่พอมันเป็นแบบเนี้ย คือมันเป็นหิมะเนี่ย ก็คือแบบ มันทำให้เราช้าลง แต่ว่าเราก็สามารถไปตกปลานะ โอกาสได้สร้อยสีแดงก็มีนะครับ เป็นบ่อปลาน้ำเขาเรียกน้ำแข็งอ่ะ มันจะอยู่กลางน้ำแข็งอ่ะ นั่นแหละประมาณนี้แหละ จะเจอแล้วครับ ไอหมาป่าสีดำนะ ปั๊บปั๊บก่อน โอ้โห มันกัดอะ นี่แน่ เราก็ให้นะครับ เนื้อ ไปก่อน มีข้าวโพดนะ มีเนื้อ มีซุปนะครับ น้องๆ อ้าว เวรกรรมได้นะน้องๆ <laughs> อ้าว แต่ไม่ได้ใส่กระเป๋ามาหรอวะเนี่ย เต้คิดว่าเต้ใส่ไปแล้วหรือว่าเต้ไปตุยตอนไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยววิ่งไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดู เต้ไม่น่าจะลืมอะไร โอ้เสียดายเวลา อยู่ไหนวะ ก็จะเป็นเนื้อเนาะ เนื้อกับข้าวโพด นี่ไงปะโถเอ้ย เก็บไปก่อน เก็บสลับไว้น้องๆ เพราะเวลาเราป้อนเขาจะได้ไม่ต้องแบบ โอเค เอาซุปไปเพิ่มดีกว่าไหม บางทีเราเอาไปพอดีน้องๆ เราก็กดเผลอกินไปด้วยไง นี่แหละปัญหาเลยนะ งั้นต้องเอาซุปไปเผื่อ ไปครับ วิ่งไปต่อ หมาดำอยู่ไหน ไปดูหมาดำกัน โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะน้อง ต้องรอเช้าก่อนนะ อ่ะ ใกล้จะเช้าแล้ว อีกนิดเดียว ก็เดี๋ยวเราไปดูไอหมาป่าตัวเดิมก่อน ว่ามันจะได้ไหม ข้ามวันอย่างนี้เลยมันจะไปไหนหรือเปล่า แต่เราจำได้อยู่ครับ จะจำได้อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ไปลุย เมื่อกี้มันอยู่ตรงบ้านหลังนู้น โอเคครับ วิ่งไป แต่ได้คาไซบอกมานะ แต่ก็รู้สึกว่าแบบมันยิงไม่ต่อเนื่องอะน้อง คือเราจะต้องหาปืนนะครับ หาปืนไปด้วยอีกกระบอกหนึ่งนะ เพราะว่าปืน Roblox ชาร์จได้นาน ถามว่ายิงเป็นแบบหมู่คณะอะ ยิงเป็นกลุ่มอะก็โอเคนะ แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้แรงแบบสุดขนาดนั้นไง ถ้ายิงแบบติ้วเลยทีเดียวตายเลย อ้าว หมาเป็นอะไรมันบั๊กไปแล้วอะ ต้องไปเอาตัวใหม่เลยเนาะ แล้วเราเอาของมาครบหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอเค ตัวนี้แหละ มามะ นี่ เอาไปจ้ะ เนื้อจ้ะ ข้าวโพด เนื้อ ได้แล้วหัวใจหนึ่ง อึ๊บ เหมือนเดิมครับน้องๆ เอา เนี่ย เห็นป่ะ ดูปืน Roblox อะ นี่ แต่ได้มีปืนเอเลี่ยนอยู่นะครับน้อง พอดีไปบุกเอเลี่ยนรังโจรมา โอ้ย แล้วทีนี้มันจะกระโดดขึ้นไปทำไมวะเนี่ย เกมเนาะ แล้วก็วาง เอากระโดดให้มัน เอาไม่ได้อีก ไม่ขึ้นอีก เหลืออีกทีนึง เดี๋ยวยิงไอ้ตัวนั้นก่อน จบครับน้องๆ ไป หัวใจสุดท้ายของหมาดำ หมาป่าสีดำสิ เรียกหมาดำแล้วดูน่ากลัว อันนี้ เรียบร้อยครับน้องๆ ก็เดี๋ยวต่อไปภารกิจเราก็คือไปจับหมีนะครับ จับหมีก็เดี๋ยวเราก็จะได้ quest ด้วยนะครับ เดี๋ยวได้ไปจับหมีดีกว่า อันนี้ก็กลับบ้านได้เรียบร้อย ไปดูจับหมีกันต่อดีกว่า ไปหาอะไรก่อน ครับน้องๆ เราก็ไปจับหมีกัน นี่ไม่ได้เอานาฬิกาแบบข้ามกลางคืนมาเลยนะ เพื่อ save ในการที่เราจับไม่ทันนะครับน้อง เพราะว่าเราวิ่งไปเผื่อเราจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไปละ แวบแวบ อันนี้เต้ก็ให้มาดูเป็นช็อตๆในการจับนะครับน้องก็หลายเต้เล่นหลายรอบเหมือนกันแหละ เพราะว่าฝ่าเราจะต้องไปเจอทีมที่แบบนะ <laughs> ทีมที่แบบพอไปรอดน้องๆเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าบางทีนะครับโอ้โหปัญหาเยอะเลยเราไม่ได้มีเวลามาจับหมีขนาดนี้นะ เดี๋ยวไฟดับบ้าง ลัทธิบุกบ้านบ้าง เดี๋ยวไอ้ที่กินไม่พอบ้างอะไรแบบโอ้โหปัญหาเยอะแยะบ้างบางคนก็ไม่ได้หาของอะไรเลยน้องๆสร้างอย่างเดียวเลยสร้างมั่วไปหมดเลย <laughs> คือของจำเป็นมันไม่สร้างเลยตอนแรกเอาอะไรวะเนี่ยอนาถเลย โดนจับขาหมีก็จะตุยอยู่แล้วเนี่ย ดีนะชิงเป่าได้ก่อนนะครับน้องๆเลือดซิปเลยนะ ป้าบหมีต้องการซุปนะครับสเต็กฟักทอง เต้วางก่อน สเต็กครับเนื้อสเต็ก ไปแล้ว1อัน อย่าตัวอะไรอย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้นะ ตุยเลยนะเริ่มใหม่เลยนะทีนี้ <laughs> นี่ ซุปโอเค ไอหมีเนี่ยครับมันจะได้ quest ด้วยนะครับน้องเดี๋ยวดูนะว่าเต้ก็ยังไม่ได้ผ่านเหมือนกันนะเดี๋ยวให้จับเสร็จปุ๊บมันจะเด้งครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหมีขาวนะเดี๋ยว มันก็ประมาณนี้แหละน้องทรงมันก็จับคล้ายๆกันเลยแต่อันนั้นมันจะอนาถกว่าหน่อยเพราะว่ามันจะแข็งไงมันจะหนาวเราต้องไปทำหมวกก่อน ไปทำหมวกเพื่อให้เราไปอยู่ในหน้าหนาวได้นานขึ้นหน่อยครับถ้างั้นตายพอดี อันสุดท้าย โหเลือดซิปเลยน้อง และไอ้หมีขาวนะมันใช้ซุปทั้งหมด10อันนะครับคือพูดง่ายๆว่าไอ้แผงข้างล่างน้องๆติดกันเป็นพืชเลย <laughs> หรือเราจะวิ่ง2รอบก็ได้นะหรือยังไง หรือว่าเราจะสร้างแผ่นวาร์ปมาก็ได้แต่ก็อีกกับสร้างแผ่นวาร์ปไว้ทำไมเนาะ ก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่เราจับมันก็คือจบแล้วประมาณนี้ อ้าว โอ้โห งามไส้น้องๆเต้ ไออย่างที่บอกอะซุปเราเผลอ <laughs> กินไปอันหนึ่งนะครับ วิ่งกลับไปไม่เป็นไรน้องๆเรามีนาฬิกาหมุนข้ามกลางคืนอยู่แล้วเราไม่กลัวอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เต้วิ่งไปเอาซุปเพิ่ม1อันก่อน แต่มันจะบั๊กหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเป็นแบบหมาอีก ไม่น่าบั๊กเนอะ มาเอาซุปนะครับ ไปให้ น้องๆก็ดูบ้างนะเผื่อเอาซุปเผื่อไปเลยนะ ไม่ใช่ว่าเผื่อกิน1อันนะเผื่อกิน2อัน3อันเลยเอาไปเลยนี่จะทำซุปไปบานเลยนะนี่หยิบ <laughs> ไปกันต่อครับกินไปอันนึงเพราะอันนี้เต้แบกมาเท่าไหร่4เลย แต่จริงๆใช้แค่1นะเอาไปเผื่อเลยที่ได้ไม่ต้องวิ่งกลับมาครับอันนี้น้องๆก็ลองดูไว้ละกัน เพราะว่าเผื่อเราแบบบางทีหยิบออกมาเราจะกดทิ้งเงี้ยไม่กดคำว่าโดนทิ้งนะกดตรงไหนอย่างอื่นก็กินพอดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคอมมันก็คงกดง่ายหน่อยเนอะในการทิ้งมันก็คนละปุ่มอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่มันเป็นโทรศัพท์ไง พอแบบเราแค่กดหน้าจอคือมันก็กินแล้วถ้าเราถือไว้อะ ใช่ตัวนี้แล้ว เอ้า ไม่บั๊กครับน้องๆเรียบร้อย นี่ quest ผ่านด้วย โอเคครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ก็ มาให้ดูเฉยๆแบบการจับสัตว์อะไรเขาอัปเดตไงแล้วก็ไอเอเลี่ยนนะก็ยากนะเอเลี่ยนนะยากเลยคือไปคนเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแคบน้องๆ <laughs> ในส่วนตัวเต้คิดว่าถ้ามันเป็นคอมมันก็ดีกว่าเล่นในคอมก็ไม่ต่างนะแต่ว่าถ้าเป็นในโทรศัพท์อูยากตรงที่ว่าคือมันตีแรงด้วยเว้ยน้องๆเอเลี่ยนอ่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพอมันแคบอ่ะเราก็ต้องหมุนหมุนไปเรื่อยๆโหแล้วปืนดันเป็นปืนไซบอร์กด้วยมันยิงยากครับโอเคครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเต้ลงคลิปเอเลี่ยนคลิปต่อไปนะก็ไปดูละกันครับว่าเอเลี่ยนมันยากขนาดไหนไปก่อนแล้วครับน้องๆสวัสดีครับ